รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับวันนี้วันจันทร์นะครับที่สิบสี่นะครับมีนาคมสองห้าหกห้านะครับ วันนี้อาเหมาก็คัดบอลนะครับมาให้อยู่สองคู่นะครับนะ คู่แรกครับเป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับระหว่างครับคริสตัลพาเลซพบกับแมนซีนะครับเตะเวลา ตีสามตรงนะครับคู่ที่สองครับเป็นบอลลาลิกาสเปนแล้วครับระหว่างครับมาโยก้าครับพบกับ เรอัลมาดริดนะครับเตะเวลาตีสามตรงนะครับนะ ไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ คู่แรกครับ นะ เชียร์ไปที่ นิวคาสเซิล นะครับ นะ นะครับลองไปนะครับลูกครึ่ง นะครับ นะครับรอยลูกครึ่งจบสกอร์เชลซีชนะ หนึ่งศูนย์ คู่แรกกินเต็มนะครับคู่ที่สองครับเชียร์ไปที่ นะครับเลสเตอร์นะครับ นะครับลองไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับ อาร์เซนอลนะครับชนะไป สองศูนย์ เสียเต็มนะครับเสียเต็มนะครับสำหรับหน้าบอลนะครับ แล้วก็เอาเหมานะครับให้ต่ำไปที่นะครับลูกควบลูกครึ่งนะครับครึ่งแรกนะ ให้ต่ำไปที่ลูกควบลูกครึ่งครับชนะ หนึ่งศูนย์ กินครึ่งนะครับครึ่งแรกกินครึ่ง แล้วก็นะครับให้ต่ำเต็มเกมนะครับหรือเต็มเวลานะครับไปที่สามลูกนะครับ กินเต็มนะครับเพราะจบเวลานะครับอาร์เซนอลชนะ สองศูนย์ นะครับนะ ตามเต็มเกม กินเต็มนะครับนะสรุปนะครับคู่อาร์เซนอลเนี่ยครับหน้าบอลเสียนะครับนะเสียเต็มนะครับ นะครับต่ำครึ่งแรกกินครึ่ง ต่ำเต็มเกมสามลูก กินเต็ม นะครับสำหรับคู่อาร์เซนอลนะครับนะ โอ้เมื่อวานนะครับเหมาให้บอลสดไปประมาณเท่าไหร่ เจ็ดแปดโมงนะครับให้ไปห้าหกบิน นะครับเข้าทุกตัวนะครับอัน under อย่างเดียวนะครับเมื่อวานนะครับในกลุ่มนะครับนะ under อย่างเดียวนะครับทุกท่านเมื่อวานนะครับลูกค้านะครับสมาชิกเซลนะครับนะโอ้โหเอาเหมาให้ต่ำเยอะครับนะกินต่ำเยอะเมื่อวานนะครับบวก รวมไปถึงนะครับ ให้บอลญี่ปุ่นไปสามตัวนะครับเมื่อวาน กินเต็มสามตัวนะครับนะเมื่อวานนะครับในกลุ่มครับเอาเหมาก็บอกแล้วใครอยากได้ที่เด็ดนะครับ ต้องในกลุ่มนะครับเท่านั้นนะครับทุกท่านนะ อ่ะ มาครับดูคู่แรกครับคริสตัลพาเลซนะครับ กับแมนซินะครับนะ สถิติครับห้านัดล่าสุดที่เจอกันนะครับ ส่วนใหญ่ครับจะเป็นทางแมนซีนะครับชนะไปถึงนะครับ สามนัดนะครับ แล้วก็แพ้หนึ่งนัดแล้วก็เสมอที่หนึ่งนัดนะครับ มาดูครับมานัดล่าสุดนะครับของคริสตัลพาเลซนะครับมานัดล่าสุดของพวกเขานะครับ ชนะสามนัดนะครับเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้หนึ่งนัดนะครับแพ้เชลซีนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับในบ้านก็ชนะสองนัดนะครับชนะสอง เสมอหนึ่ง แพ้สองนะครับนะอ่ะดูครับแพ้ทีมไหน แพ้เชลซี นะครับ แพ้ลิเวอร์พูล นะครับโอ้โหแพ้แต่ทีมใหญ่ๆ แล้ววันนี้จะรอดเลยครับนะดูไม่น่ารอดจริงๆครับนะสำหรับคริสตัลพาเลซ เจอลิเวอร์พูลก็โดนไป สามหนึ่ง นะครับ เชลซี หนึ่งศูนย์ นะครับเนี่ยดูครับนะ อ่ะมาดูครับ สถิติครับห้านัดล่าสุดครับของแมนซีครับนะชนะสามนัดนะครับเสมอหนึ่งนัดนะครับแล้วก็แพ้ไปที่หนึ่งนัดนะครับ มาดูครับเกมเยอะครับห้านัดล่าสุดของแมนซีนะครับ ห้านัดล่าสุดชนะสี่เสมอหนึ่งเท่านั้นนะครับสำหรับแมนซีนะครับนะ ตารางคะแนนครับ แมนซีครับอยู่อันดับหนึ่งครับแข่งแล้วยี่สิบแปดนะครับชนะยี่ ชนะยี่สิบสองเสมอสามแพ้สามมีอยู่หกสิบเก้าคะแนนครับ ส่วนคริสตัลพาเลซครับ นะครับอยู่อันดับสิบเอ็ดครับแข่งแล้วยี่สิบแปดนัดเท่ากันชนะเจ็ดเสมอสิบสองแพ้เก้านะครับมีอยู่ สามสิบสามคะแนนนะครับนะเหมามองครับว่าวนี้ แมนซีเนี่ยนะครับน่าจะเก็บสามแต้มนะครับเพื่อทิ้งห่าง ลิเวอร์พูลนะครับนะ นะครับเกมยาวครับคริสตัลพาเลซแข่งสิบสี่ชนะสี่เสมอหกแพ้สี่นะครับ เกมเยือนครับแมนซีแข่งสิบสี่ชนะสิบเอ็ดเสมอสองแพ้หนึ่งนะครับ มาดูที่แฮนดิแคปครับ เอ๊ะทำไมวันนี้ น้อยจังนะครับแฮนดิแคปมันน้อยจัง เลทแรกครับเปิดมาครับลูกครึ่งนะครับน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ห้า นะครับ ส่วนเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดห้า นะครับเลทที่สองราคาคงที่ครับลูกครึ่งนะครับ น้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าห้า นะครับส่วนทีมเยือนครับไหลขึ้นอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับ นะครับห่างกันแค่ นะครับสามตังค์ นะครับห่างแค่สามตังค์เท่านั้นนะครับเนี่ย ส่วนเรทราคาโอเวอร์เรทแรกครับสามลูกนะครับ เรทที่สองครับไหลลงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับนะ เรทราคาโอเวอร์นะครับบอกไว้เลยครับลูกครึ่ง ไม่สมดุล นะครับลูกครึ่งกันเลยราคาเวอร์ครับน้อยมาก นะครับน้อยมากนะครับ นะครับถ้าหมอมองครับแมนซี่ไงก็ชนะครับในบ้านครับนะแต่ เลยราคาเวอร์น้อยจังนะครับ เจ้าบ้านห่างกันแค่สามตังค์นะครับคู่นี้ ครับอาหมาก็ชอบเจ้าบ้านนะครับบอกเลยวันนี้ ต้องบอกให้ก่อนนะครับว่า นะ แพ้เชลซีแพ้ลิเวอร์พูลแล้ววันนี้จะรอดเหรอครับทุกท่านนะอาเหมาขอไปเช็คหน้าเว็บมาสักหน่อย แต่ในแฮนดิแคป โอ้โหเอมันเอียงไปทีมบอลรองครับนะ นะครับดูหน้าเว็บสักหน่อยนะครับลูกครึ่งเจ้าบ้านเก้าสองเก้าแปดนะครับเห็นไหม เรทราคาเวอร์ทำไมน้อยจังนะครับน้อยจัง อ่ะ เอาเหมานะครับ ขอ เชียร์ไปเจ้าบ้านนะครับทุกท่านนะนะครับสำหรับคู่แรกแล้วกันนะครับนะ นะครับใครชอบแมนซีนะครับก็ แล้วแต่ท่านนะครับทุกท่านนะเอาเหมาก็ดูจากแฮนดิแคปเป็นหลักนะครับทุกท่านนะ เอามาต่อคู่ที่สองครับมายองก้ากับ มาดริดนะครับ สถิติครับห้านัดถึงเจอกันนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทางนะครับมาดริดนะครับชนะไปถึงสี่นัดนะครับแล้วก็ แพ้ไปแค่นัดเดียวนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดนะครับของมายองก้าครับผลงานไม่ค่อยดีนะครับนะ ห้านัดล่าสุดนี่นะครับแพ้นะครับไปถึงสี่นัดนะครับแล้วก็ชนะแค่ นัดเดียวเท่านั้นนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับห้านัดล่าสุดนะครับ ในบ้านชนะสามนะครับแล้วก็แพ้สองนัดนะครับ มาดูครับห้านัดล่าสุดของมาดริดนะครับ ห้านัดล่าสุดนะครับชนะสี่นัดแล้วก็แพ้ไปที่หนึ่งนัดนะครับที่แพ้คือ เป็นบอลถ้วยนะครับทุกท่านนะบอลถ้วยนะในลีกก็ถือว่า ชนะรวดครับสามนัดเลยนะ มาดูครับเกมเยือนครับห้านัดล่าสุดของ มาดริดครับเกมเยือนก็ผลงานไม่ดีนะทุกท่านนะ ชนะได้หนึ่งเกมนะครับ แล้วก็เสมอสองนะครับสองแล้วก็แพ้ไปถึง สองนัดนะครับ ตารางคะแนนครับ นะครับ มาดริดครับอยู่หนึ่งครับแข่งได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดนัดครับชนะสิบเก้าเสมอหกแพ้สองมีอยู่ หกสิบสามคะแนนนะครับนะ ส่วนนะครับมาโยก้าอยู่อันดับสิบหกครับ แข่งแล้วครับยี่สิบเจ็ดนัดเท่ากันชนะหกเสมอหกแพ้สิบสามมีอยู่ยี่สิบหกคะแนนนะครับ เกมเหย้าครับ ของมายองก้านะครับแข่งสิบสี่ชนะสี่เสมอหกแพ้สี่นะครับ เกมเยือนของมาดริดแข่งสิบสามชนะเก้าเสมอสองแพ้สองนะครับ ต่อน้อยจังครับมาดริดคือ นะ มาดูที่แฮนดิแคปครับ เรทแรกเปิดมาครับ คือคุบลูกนะครับน้ำเจ้าบ้านที่ หนึ่งจุดศูนย์เก้า ส่วนเยือนที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ เรทที่สองครับไหลขึ้นไปที่หนึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านนะครับอยู่ที่ไหลไหลลงที่ หนึ่งจุดศูนย์หนึ่ง ครับส่วนเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า นะครับ เรทราคาว่าเรทแรกสองลูกครึ่งนะครับเรทที่สองครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับควบสามนะครับนะ ราคาหนึ่งลูก เรทราคาเวอร์นี้ครับถือว่าสมดุลครับแบบนี้นะครับถูกต้องนะครับ นะครับบวกกับนะครับน้ำเจ้าบ้านทีมเยือนอยู่ที่ ศูนย์จุดแปดเก้า เท่านั้นนะครับทุกท่านคู่นี้นะครับเหมา ขอเชียร์ทีมเยือนนะครับทุกท่านนะ อ่าสรุปครับคู่แรกครับ เชียร์คริสตัลพาเลซนะครับ ลูกครึ่งนะครับ คู่ที่สองครับเชียร์ไปที่มาดริดนะครับ หนึ่งลูก นะครับนะ นะครับ ชอบก็ตามนะครับทุกท่านไม่ชอบไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับนะ ใครอยากรับที่เด็ดเพิ่มนะครับในกลุ่มนะครับทุกท่านนะ ก็ทัก ไอ ดี ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้นะครับทุกท่านนะรายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับเหมาขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe กดกระดิ่งติดตามครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆที่เด็ดโดนนะครับจากอาเหมานะครับทุกท่านนะ นะครับส่วนใครอยากได้ลิสต์สูงแรกนะครับก็ในกลุ่มนะครับนะรวมไปถึงบอลสดนะครับนะอาเหมาก็ ให้ทุกวันนะครับนะวันนี้อาเหมาก็ต้องนะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ